รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเป็นสักขีพยานการประชุมเพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านนาใน นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมพิธีเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ และการจัดการความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และชีวอนามัยของพนักงานรักษาความสะอาด นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ที่ทำการชุมชนบ้านนาใน นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายจิรนันท์ธรรมดี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมเป็นสักขีพยานการประชุมเพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านนาใน โดยมีประชาชนในพื้นที่ชุมชนบ้านนาใน ร่วมประชุมและลงคะแนนเลือกตั้ง สำหรับการประชุมเพื่อเลือกกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองป่าตอง ชุมชนบ้านนาในในครั้งนี้ ผู้ชนะการเลือกตั้ง จากการลงคะแนนของสมาชิกในชุมชนจำนวน เก้า คน ต้องจัดประชุมเลือกประธานชุมชน และตำแหน่งต่างๆต่อไป
นะครับเพราะฉะนั้นก็ลุงป้านาอาแล้วก็น้องได้ทางนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ผมก็ในฐานะเทศบาล ฝ่ายบริหารก็ยินดีจะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน การ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมของชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนในของเราไปข้างหน้าได้แบบแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาให้ความร่วมมือ ในการทำงานของเทศบาลนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยขอบขอบคุณครับ
วันเสาร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงแรมรอยัลพาราไดซ์ป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เด็กและเยาวชนนอกสถานศึกษา ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ครู นักเรียนโรงเรียนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิด และร่วมการอบรม สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดโดยสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างความรู้ เรื่องโทษของยาเสพติด ให้แก่นักเรียน โดยการอบรมในครั้งนี้ มีนาวาตรีสุพลสายทอง วิทยากรจากทีมหยดน้ำ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและโทษของยาเสพติด จากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานในพิธีปิด และมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้อีกด้วย
อย่างยิ่งต่อเด็กและเยาวชน ในเขตเทศบาลเมืองป่าตองกระผมขอให้คณะกรรมการจัดโครงการ ได้มุ่งมั่นรับผิดชอบบริหารจัดการโครงการ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล ในส่วนของวิทยากรกระผมขอให้มุ่งมั่นฝึกฝน เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เกิดความรู้สูงสุด ในกิจกรรมที่ท่านเป็นวิทยากรและขอให้ทุกคนตั้งใจเป็นวิทยากร
วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการฝึกอบรมตัดเสื้อผ้าบ่าบา ให้กลุ่มเปราะบาง และผู้มีรายได้น้อย โดยมีนายธีรพงษ์ช่วยชู นายอำเภอกระทู้ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และผู้เข้าร่วมอบรม ร่วมในพิธีเปิด สำหรับโครงการอบรมดังกล่าวนี้ จัดโดยอำเภอกระทู้ ร่วมกับกองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเปราะบาง และผู้มีรายได้น้อย ตลอดจนนำความรู้ที่ได้ ไปต่อยอดในการสร้างงาน สร้างอาชีพ ตลอดจนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย โดยในพื้นที่ตำบลป่าตอง กำหนดให้จัดกิจกรรม การฝึกอบรมตัดเสื้อผ้าบาบา โดยฝึกอบรมเป็นระยะเวลา ห้า วัน ในระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองป่าตอง
เรามีอาวุธให้กับพี่น้องของเราและขยายผลได้ แล้วเข้าสู่จุดที่เป็นจุดกระจายสินค้าในชุมชนที่เรามีอยู่บางบางศูนย์เนี่ยเรายังไม่ได้ไปฝากขาย วันนี้เราก็ทำไปฝากขายได้
วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่หาดป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกิจกรรมชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด หรือป่าตองบีชวอลเลย์บอล โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองป่าตอง และนักกีฬา ร่วมในพิธีเปิด สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดโดยกองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกับชุมชนหาดป่าตอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการออกกำลังกาย เสริมทักษะทางด้านกีฬา และพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน ภายใต้กิจกรรมด้านต่างๆของชุมชน อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าตองอีกด้วย ซึ่งหลังจากพิธีเปิด ได้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดคู่พิเศษ ระหว่างทีมผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง กับทีมรักชายหาด ซึ่งผลการแข่งขัน ทีมรักชายหาด ชนะทีมผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง สองต่อศูนย์
ห้า สี่ สาม สอง
วันอังคารที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ และการจัดการความเสี่ยง ด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ของพนักงานรักษาความสะอาด โดยมีนางจุนจิราธีรชิตกุล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยพนักงานรักษาความสะอาด เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดและร่วมอบรม สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ จัดโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ด้านการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัยอาชีวอนามัย ป้องกันเฝ้าระวังการเกิดอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยจากการทำงาน และเพื่อสุขภาพที่ดีของพนักงาน โดยการอบรมในครั้งนี้ ยังได้รับเกียรติจาก นายศิรวัฒน์เกรียงไกร นักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการ บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ อาชีวอนามัย ของพนักงานรักษาความสะอาด
นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นพิธีเป็นประธานในการเปิดงานนะครับ ซึ่งโครงการพัฒนาศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของพนักงานนะครับ
วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่อาคารชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดและร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนางสาวจิดาพรมากยก เจ้าพนักงานประกันสังคม สาม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดภูเก็ตสาขากะทู้ พร้อมคณะ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่อง สิทธิของผู้ประกันตนตามมาตรการต่างๆ
เพราะว่าเรื่องการจัดเก็บขยะ ซึ่งทางผมก็ได้เสนอไป จัดเก็บขยะคือจ้างเหมาสามปี